เราก็มาเข้าสู่ EP สุดท้ายของคอร์สนี้นะครับ การฝึกอ่านพินอินนะครับ และก็การทักทายประโยคนะครับ จากประโยคคำทักทายต่างๆนะครับ ที่จะมาให้ดูแล้วก็เป็นตัวอย่างให้ในแนวทางในการเรียนนะครับ ด้วยตัวเองได้ ถ้าเราอ่านพินอินออกแล้วนะครับ หรือว่าสะกดผันเสียงได้แล้ว ก็สามารถที่จะหยิบหนังสือภาษาจีนออกมาอ่านได้นะครับ เพราะว่าเรามีความรู้ในเรื่องพินอินแล้วนะครับ 生词生词แปลว่าคำศัพท์ใหม่นะครับ ทุกบทเลยในหนังสือนะครับ จะมีคำว่า生词คำศัพท์นั่นเองนะครับ ทุกภาษาเลยนะครับ ในโลกนี้นะครับ ต้องเรียนคำศัพท์ก่อนนะครับ ต้องเรียนคำศัพท์ก่อน เหมือนเราจะพูดยังพูดไม่ได้นะครับ ตั้งแต่เป็นเด็กนะครับ ก็พูดได้เป็นคำเป็นคำนะครับ ดังนั้นการเรียนภาษาสำคัญคือเรียนคำศัพท์ก่อนนะครับ คำแรกครับ 早上早上 จือเอาเจ้าเสียงสาม 早 ชื่ออัง上เสียงสี่上早上早上แปลว่าตอนเช้านะครับ ต่อไป 早上好早上好จือเอาเจ้าเสียงสาม早ชื่ออัง上เสียงสี่上เฮอเอาเฮาเสียงสาม好早上好早上好แปลว่า สวัสดีตอนเช้านะครับ早上好ต่อไปนะครับ ในสวัสดีทักทายในช่วงเที่ยงจงอูจือองจงเสียงหนึ่งจงอูอูอูเสียงสามอูจงอูจงอูจงอูตอนเที่ยงจงอู好จือองจงเสียงหนึ่งจงอูอูอูเสียงสามอูเฮอเอาเฮาเสียงสาม好จงอู好สวัสดีตอนเที่ยงนะครับ ต่อไป下午西呀下เสียงสี่下อ้าปากกว้างๆ下อูอูอูเสียงสามอู下午下午แปลว่าตอนบ่ายนะครับ下午好เชียเชียเสียงสี่下อูอูอูเสียงสามอูเฮอเอาเฮาเสียงสาม好下午好下午好แปลว่าสวัสดีตอนบ่าย下午好ต่อไป晚上晚上วันวันเสียงสามหวานหวานชื่ออัง上เสียงสี่上晚上晚上แปลว่าตอนเย็นนะครับ晚上ต่อไป晚上好晚上好วันวันเสียงสามหวานชื่ออัง上เสียงสี่上เฮอเอาเฮาเสียงสาม好晚上好晚上好晚上好แปลว่าสวัสดีตอนเย็นนะครับสวัสดีตอนเย็น起立起立ชีอีชีเสียงสามฉีเลอีลีเสียงสี่ลี่起立起立แปลว่าลุกขึ้นนะครับแปลว่ายืนขึ้นก็ได้请坐ชีอิงชิงเสียงสาม请จือวัวจัวเสียงสี่จั่ว请坐请坐แปลว่านั่งลงนะครับหรือว่าเชิญนั่ง请坐คำนี้มาอีกแล้วครับใช้บ่อยนะครับ你好你好จะไม่สะกดแล้วนะครับ你好แปลว่าสวัสดี你好ต่อไปครับ老师好เลเอาเราเสียงสามเหล่าชื่อชื่อ老师เฮเอาเฮาเสียงสาม好老师好老师好แปลว่าสวัสดีคุณครูนะครับ你们好你们好เนอีนีเสียงสามหนีมัวเอ็นมันเสียงเบาเหม็น你们จะออกเมินถ้าเป็นหนีออกเมินถ้าเป็นท่าออกเหมินเบาที่สุดแต่อันนี้มีเสียงสามก็เป็นหนีเมินเฮอเอาเฮา เสียงสามหอ你们好แปลว่าสวัสดีพวกคุณทุกคนนะครับ我很好你呢ทบทวนนะครับ我很好我很好你呢我很好你呢ฉันสบายดีแล้วคุณล่ะ你呢แล้วคุณล่ะ我也很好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 ฉันก็สบายดี我也很好ฉันก็สบายดี ต่อไป对不起对不起对不起ขอโทษ对不起ขอโทษ อันไหนที่เคยพาอ่านแล้วนะครับใน EP ที่แล้วจะพาอ่านเลยนะครับ没关系没关系没关系ไม่เป็นไร没关系谢谢谢谢谢谢ขอบคุณนะครับ谢谢不客气不客气不客气ไม่เป็นไร不客气再见再见再见แล้วพบกันใหม่ นะครับลาก่อน再见ต่อไปจะเป็นบทสนทนานะครับให้ออกเสียงตามเราชื่อนะครับ对话对话你好ถ้าเราชื่อคนจีนบอกว่า你好เราก็你好ด้วยนะครับ你好你好你好吗你好吗我很好我很好你呢你呢你呢我也很好我也很好我也很好ฉันก็สบายดีนะครับ对不起ขอโทษ对不起没关系没关系ไม่เป็นไร谢谢谢谢ถ้าเขาใส่เสียงหนักเชี่ยเชี่ยมันก็ได้อยู่ครับแต่ว่ามันเสียงหนักเกินไปนะครับ ก็ให้เป็นเชี่ยเชี่ยนะครับเชี่ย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 ขอบคุณ不客气不客气ไม่เป็นไรนะครับ不客气ใช้กับคำว่าเชี่ยเชี่ยขอบคุณนะครับ不客气ไม่เป็นไรใจเจียนลาก่อนใจเจียนลาก่อนนะครับเขาบอกว่าใจเจียนแล้วก็ใจเจียนลาก่อนนะครับ อันนี้คำศัพท์พื้นฐานในการทักทายนะครับเป็นประโยคสั้นๆนะครับ แบบฝึกหัดนะครับก่อนที่เราจะเรียงประโยคนะครับเรามาเขียนพินอินกำกับว่าเราจำได้ไหมว่าตัวจีนตัวนี้พินอินกำกับอ่านออกว่าอย่างไรอ่านออกเสียงว่าอย่างไรคำแรกเจียนคำที่สองใจเจียนใจหรือใจเจียนครับใจเจียนใช่ไหมครับก็เขียนคำนี้มาใจเจียนนะครับนักเรียนคนไหนที่อยากเขียนตามนะครับด้านล่างนะครับจะมี PDF ให้เราดาวน์โหลดนะครับให้เราดาวน์โหลดขึ้นมานะครับแล้วก็มาฝึกทบทวนอ่านตามเขียนตามนะครับต่อไปอันนี้อ่านว่าเหล่าต้องฝึกดูบ่อยถึงจะจำตัวจีนได้ว่าอ่านว่าอย่างไรนะครับเราก็จะเขียนพินอินได้นะครับเหลาเห่าชื่อแปลว่าอะไรครับเหล่าชื่อ好老师好นะครับต่อไปเนหนีเนหนีก็หนีนะนะครับหนีนะหนีนะต่อไปหอหนีมะแปลว่าหนีหอมะนะครับหนีหอมะแปลว่าสบายดีไหมนะครับใจเจี้ยนลาก่อน老师好สวัสดีคุณครูหนีนะแล้วคุณล่ะ 你好吗你好吗แปลว่าสบายดีไหมนะครับ ฝึกทบทวนบ่อยๆนะครับ ถ้ายังจำไม่ได้ก็ ดูอีกนะครับ ดูอีกดูบ่อยๆ จนจำได้จนชินตาและเขาเข้าใจนะครับ ภาษาเกิดจากความเข้าใจนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ไปต่อไม่ได้ ดังนั้นเราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ได้แน่นอน ภาษาจีนคนจีนจะชอบพูดว่า慢慢来ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ได้แน่นอน เชี่ยเฉีย เอาคำไหนเป็นเชี่ยเฉีย อันนี้ก็ได้ครับ ค่อยๆฝึกเขียนตัวจีนนะครับ เดี๋ยวค่อยฝึกเขียนอ่านพินอินให้ออกก่อนนะครับ ต่อไป我好很พอเรามา เรียงประโยคก็เป็น我很好ต่อไป ฉี ลี่ ตรงเลยนะครับ ฉีลี่ ตรงตัวเลยนะครับฉีลี่ ต่อไป很也我好ก็เป็น我也很好我也很好นะครับ ต่อไป请坐请坐请请坐请坐แปลว่าเชิญนั่งนั่งลงนะครับ请坐请坐ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ EP ที่ 15 เป็น EP สุดท้ายนะครับในการฝึกอ่านฝึกเขียนนะครับ ยังไงก็ให้นักเรียนทบทวนพินอินจำให้ได้จำให้แม่นนะครับ ตั้งแต่พยัญชนะสระ วรรณยุกต์นะครับ แล้วก็การผันเสียงนะครับ การอ่านออกเสียงการผสมคำนะครับ ดูให้ ถูกต้องนะครับ แล้วก็อ่านบ่อยๆจำบ่อยๆดูบ่อยๆนะครับ อ่านพินอินได้นะครับ เชื่อเลยว่าจะอ่านภาษาจีนตัวไหนก็อ่านได้ เพราะว่ามีพินอินกำกับ และก็สามารถเลือกหนังสือนะครับ ยังไม่แนะนำว่าให้ใช้หนังสือไหนดีนะครับ ดีทุกอย่างครับ ให้พวกเราทุกคนนะครับ เลือกหนังสือที่เหมาะกับเราที่เราชอบ ภาษาจีนที่เราชอบ นะครับ ความชอบของแต่ละคนต่างกัน เมื่อเราเลือกหนังสือภาษาจีนที่เราชื่นชอบแล้ว เราอยากอ่าน นะครับ มีพินอินกำกับนะครับ มันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานะครับ มีแรงบันดาลใจ ให้เราอยากอ่านจีน อยากพูดภาษาจีนออก เพื่อจะได้ดูซีรีส์ฟังรู้เรื่องนะครับ แล้วก็เป็นติงจีนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ยังไงก็ให้กำลังใจทุกคนสู้ๆนะครับ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาเรียนใน 15 EP นี้นะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ พูดจีนได้ อ่านจีนออก แล้วก็เก่งภาษาจีนนะครับ สวัสดีครับ